ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ก็ สุดท้ายพี่ 22 นี้ เรื่องศาลปกครอง
เรื่องศาลปกครองเนี่ยมาถึงชั้นศาลปกครองสูงสุด
คุณคด
คดีคุณยิ่งลักษณ์
ี ต้องจ่ายตังค์
จำนำข้าวซึ่งแกชนะมาในศาลปกครองต้นละว่าไม่จ่ายนะครับแต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับ
ฉันต้น
ผมเนี่ยเขียนบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่น่าอนาถมาก คนถูกศาลตัดสินจำคุกคดีทุจริตไม่ต้องติดคุก ติดไม่กี่วันไม่กี่ปีออกมาหมดแล้ว ทรัพย์สมบัติที่เป็นของแผ่นดินเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นโกง8 แสนล้าน5 แสนล้าน2 แสนล้าน ยึดไม่ได้เลยยึดได้แต่บริษัทกระดาษ ผมก็รอพิสูจน์ วันที่ 22ที่ศาลปกครองสูงสุดซึ่งผมเชื่อ
ครับ
มั่นว่าท่านจะดำรงความยุติธรรม นะครับทรัพย์ที่เป็นการสร้างความเสียหายกับรัฐ รัฐต้องยึดคืน สีจิ้นผิง ได้ใช้การปราบ เสือลงไปถึงแมลงวัน ที่บอกตบแมลงวันยันฆ่าเสือ สิ่งที่ทำคือทำเป็นตัวอย่าง และยึดทรัพย์คืน ท่านหวังฉีซานที่ผมเคยไปพบก่อนขึ้นเป็นรองประธานาธิบดีนะท่านบอกว่าแม้ตามไปยึดทรัพย์ต่างประเทศต้องมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศกับสหรัฐอเมริกาท่านยังยอมแลกเลย เพื่อเอาตัวคนกลับมาติดคุกหรือประหารชีวิต เอาทรัพย์คืนแผ่นดิน ท่านเอาคืนมาได้หลายพันล้านหยวน นะครับ จึงจะทำให้เห็นว่าคนที่จะทุจริตคุณหนีไปไม่พ้น ส่งต่อเงินให้ลูกหลานก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ จึงต้องสมควรเอาจริงเอาจังในประเทศนี้ถ้าคุณไม่ทำให้จริงจังในประเทศนี้ ขบวนการทุจริตก็จะเบ่งบาน หรือถูกกลบไม้กระดานแบบเห็บ อะไรนะ หญ้าแห้วหมู พอยกไม้กระดานขึ้นมันก็งอกอีกนั่นแหละมันก็เป็นปัญหาของสังคมเพราะฉะนั้น
ก็โตย
ผมเชื่อว่า22นี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดจะมีคำตอบ ของยังคงความศักดิ์สิทธิ์ของ ฝ่ายกระบวนการยุติธรรม
ครับซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณยิ่งลักษณ์โดนคุก
ไม่เกี่ยวคดีนะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
คดีนี้เป็นคดียึดทรัพย์คดีนั้น5 ปียังค้างอยู่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศก็เวลคัม
ก็กลับมา
เข้ารับโทษ 5 ปี
ผมแน่นอนว่าสมมติว่าวันนั้นเนี่ยออกมาแล้วเป็น คุณกับคุณยิ่งลักษณ์จะมีคนไปปั่น เรื่องใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ ก็ คือคดีนั้นยกไม่ยึดเงินแต่กลับมาก็ติดคุกเหมือนเดิม
ก็ได้เนี่ยต้องให้เข้าใจอย่างนี้ต้องให้เข้าใจอย่างนี้ไม่เกี่ยวกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามหลัง
แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนะครับเนี่ยแต่ถ้าวันที่22นี้ถ้าศาลตัดสินแบบยืนก็จบเลย
สัปดาห์หน้า ก็จบก็ไม่ยึด คือ
แต่ถ้า
ถ้ายึด
กลับ ต้อง
ก็คือต้องยึด
ฎีกาหรือว่าจบ
ต้องยึด จบศาลปกครองสูงสุดมี2ชั้นศาลศาลปกครองกลางคือชั้นต้นศาลปกครองสูงสุดก็จบแล้ว
อ๋อคือวัน22นี้จบเลย
จบเลย
โอเคครับท่านผู้ชมฮะ นะฮะนั่นคือสถานการณ์ของสัปดาห์นี้นะครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อครับผมว่าเรื่องของการเมืองเรื่องของ เหตุปัจจัยต่างๆเกี่ยวกับประเทศกำลังนะครับเนี่ยมาถึงจุดที่ก็เรียกว่านะฮะกำลังจะถึงจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแล้วครับนะขอบคุณพี่เอ๋มากครับ
ขอบคุณครับครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ